ไทโซสวัสดีครับ วันนี้ก็โอเคนะมาเปเสร็จก็แยกย้ายกันนะครับ FC นะ ก็พรุ่งนี้ต่อนะครับผมพรุ่งนี้ก็เจรูปร่างทั้งหน้าทั้งตัวบ้านแล้วก็จอกหน้านะ FC นะ น้องเอิร์ธก็เจองูแล้วไม่รู้ FC
ใช่เอาไปปล่อยแล้ว
งูปล่อยแล้วเอาอย่าเอาตีนแก้มันดิ
มันตายแล้ว
เออแต่แล้วโอ้โหแต่ <laughs> ทนนะทนเร็วเร็วช่วยเร็ว เป็นไงไข้เป็นไง หายยัง ฮะ จำได้ป่ะกูให้ไข่มึงนะจำได้ป่ะเนี่ยฮะ ยากูให้มึงนะมึงต้องเข้าใจนะ เข้าใจป่ะ หายไข้ยังในคอ เออดี เออนั่นแหละเออไม่ต้องช่วยหาให้กูหรอกอย่าดูหรอกไปFC ปไทยโทนดูให้ดูชัดๆนะเอา นี่ FC ชัดยังนี่โทน <laughs> โทนนี่โทน โทน โตเป็นหนุ่มแล้วฮะ ตอนตัวเล็กน่ารักมากไอ้โทนนะ ตอนนี้เริ่มแก่แล้วเริ่ม
ไม่น่ารักหรอก
เตะมันแล้วมัน ขึ้น
ทำได้ประมาณไม่ล่ะดูมันเรียน
เอออย่าดูหามัน นี่ วันนั้นเกือบเลยนะวันนั้นซึมเศร้าเลยวันนั้นเกือบ
เดี๋ยวได้ชื่อ
ใช่เกือบไปชื่อโทน นายโดนอะไรต่อสักอย่างนี่แหละ กลัวพวกไอ้ แมงป่องแมงอะไรตอดมันนะ
งู
ครับมาดูภาพรวมของงานเราวันนี้นะพี่นะ
งูกระบะ
ภาพรวมครับผม
ใช่งูตัวใหญ่ที่เราเจอ
ก็ถือว่า มันร้อนมากไอ้สิมันร้อนมากทำเยี่ยมเลยนะเดี๋ยว เอ สมโมเดิร์นนะครับผม ส่วนจอกหน้านี่จะ รับรองมันไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนจอกหน้านะครับผมจอกหน้า เผยแล้วว่าจะไม่มีเสาข้างหน้าครับผม จะไม่มีเสานะครับผม FC นะ แบบว่าโล่งนะข้างหน้าเดินโล่งเลยสบายนะครับผม เออถ้าโผล่มาสัก2.50 เมตรเจียวเลย
ได้ปะ
เออ25ได้เลย เออ ลงตามนั้นได้ตามนั้นได้นะใช่ไหม นี่ลงนี่เลย อ่ะ
มันต่ำพูด
เดี๋ยว เอาเพิ่งนะไม่น่าพูดเลย
10 เซน
ไม่น่าบอกมันเลยว่า
สัก10 เซน
เราลองทำตัวอย่างป่ะ เดี๋ยวนะลองทำตัวอย่างเดี๋ยวนั่งยกหน้าร้านมาหน่อย เผย
เผยเหรอ
เผยชูข่าวก่อนแต่ได้มาเดิน
เผยแบบ
มาเผยแบบมา เผยแบบก่อน เผยคร่าวๆ
เผยแล้ว
เผยเหรอ
เผย พี่บ่าวเผย อยากโชว์แบบด้านหน้าชั่วคราว แต่ยังไม่ได้เชื่อม อยากให้ดูก่อนใช่ไหม
ไอซีได้
มาเผยก็เผย
หาดิสตัน
ต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อาจจะได้ปิดงาน เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ นะครับติดตั้งแปรครบทั้งหมด 5 ตัวนะฮะ
เผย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 
พี่บ่าวมีอะไรจะเผยนะทุกท่านก็เลย
คร่าวๆคร่าว จอกหน้าจอกหน้า
ผมรีบ ไปเอากล้องมาตั้ง FC
เปิดจอกหน้าไง
เฮ้ย
ยกหน้า
หมวก
ของร้านหลังนี้นะหรือว่าหมวกเนาะ
ใส่หมวก
จะเป็นลักษณะแบบ
เออ
หามุมสวยๆหน่อย
ยังไง
อ่ะ
ให้คอยคืนบ่
อ่ะคือดิ อ่ะ คือเราผมไม่ได้เผยคือให้เอกกี้เผยนะ ไม่ใช่ด้านผม
เผยคร่าวๆให้ดูนะครับ FC
เห็นเอาผมชั้นล่างของชั้นบนกัน
อ๋อแบบ
ยัง
โอ้ยยัง
นี้ใช่ไหม อ๋อยังเนาะ
อันนี้เหรอ โอ้ไม่เคย
นี่
เฮ้ย
หรืออะไรร้อยเสานี่ก็ได้สักหน่อย
จะยื่นออกมาแบบนี้เนาะ ผมดูมุมนี้ดีกว่าอาจจะได้เห็นชัดกว่า
นี่ นี่ลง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 
เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย
เอออีกลงลงอีกลงลงเลย นี่ฮะ อันนี้
นี่ประมาณนี้นะพี่
ประมาณนี้แหละ
อย่างนี้นะอย่างนี้นะครับผม
อ๋อ
แต่โอเคป่ะสวยป่ะ
หรือ
ฮะ
สวยป่ะ
เอาด้านบนนู่นขนาดขึ้นชุดหนึ่งก็
ฮะ ไม่สวยป่ะ ไม่โชว์นิดหน่อย
ไว้เห็นสักหน่อยหนึ่งเนาะ
สองแผ่นนั่นนี่
อ๋ออยากชูไม้ฝาตรงนั้น
ใช่ ตัวทางสวยไงตัวทางไง
ประมาณนี้ได้ไหม
ก็สวยอยู่นะ
สวยไหม
สวยเหรอ
ยื่นออกมาแค่นี้เลย
ใช่มานี่แหละ
ประมาณโดยประมาณ
ประมาณ
นี่ไอเป็นขอบสังสีนี่ขอบซิง
ไม่มีเสา
ไม่มีเสา
ไม่มีเสาเนาะ
ไม่มีเสา
ครับผม
ก็สวยอยู่สวยอยู่
โอเคเดี๋ยว
สวยนะ
ประมาณ2.50 เมตรบ่
ประมาณโดยประมาณ
ทั้งหมด
จากตรงนี้
ถ้ายามั่มก็ไม่ได้มันจะมีผลต่อลม
มันไม่สมส่วนเนาะ
ถ้าอันนี้เกินกลัวมันกระพือ
ที่พัด
อ่าฮะ เนี่ยสิ
โอเคครับเผย
ดี คร่าวๆแล้วเนาะ
ก็ไปจ๊อก ยืดมาก็สวยสวยดีสวย
สวยไหม สวยนะ
เพราะว่าข้างหน้าตรงขบวนไทยเห็นเชื้อราสักสองแผ่นอ่ะ
ไม่เคยทำใช่ไหมแบบนี้
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเหรอ
ดูใกล้ๆพี่บ่าวไว้นะพี่จะได้ให้พี่บ่าวอธิบาย
ใช่ เราจะให้เห็นเชื้อราตรงใต้เอ็นเดิลข้างหน้า
ส่วนมากเห็นก็จะเห็นแต่มีเสาใช่ไหม
เชื้อราข้างบน หน้าข้างบนสักสองแผ่น
ไอตัวนี้เนาะเชื้อราตรงนี้เนาะ
ก็เป็นการคุยเรื่อง
ไม่บนโน้น
อ๋อ
ด้าน
แต่ว่าเรา มุงอะไรมุงห่างจากไอตัว จันทันข้างบนอ่ะลงมาสัก
สองแผ่น
สองแผ่นแล้วก็เป็น จันทันตัวล่างเขาเนี่ย ไปเปตัวล่าง ก็จะเห็นแผ่นเชื้อราสักสองแผ่นนะตรงนี้มองตรงนี้ค่อยเห็นไงจะสวยไงใช่ไหม ถ้าชิดแล้วมันจะไม่เห็นสีตัดมันจะไม่สวยนะ
มันจะไม่ตัดเนาะ
ใช่เอาสีแดงเลยสีแดง
สีแดงเลยเหรอ
แดงแดง
ไม้ฟ้านะ
แพงหน่อยก็เอาเถอะสวย
บ่
อือฮึ
แดงยิ่งครึ่งเลยบ่คุณอ่ะ
เอาแดงเดียวทองก็ได้จากทองอ่ะ
สีผมชอบสีเทา
อ๋อคุณเอาสีเหลืองก็ได้
มา ตีมาปรึกษางานกันก่อน
เหลืองไข่ไข่เหลืองก็ได้นะ
เหลืองหลวงพ่อก็ได้
ไม่ใช่เหลืองเหลืองแบบเหลืองไข่นะเหลืองเหลืองแบบ
คุณชอบคุณเอาเถอะ
เหลือง
แล้วแต่เจ้าของร้าน
ใช่ผมพูดอย่างนั้นเลยผมก็
เหมือนทองเอาเหลืองราม
เจ้าของว่าแบบไหนสวยก็เอาจัดไป
ใช่
ไม่ผมอยากให้คุณพูดด้วย
เอาอยากให้พูดด้วยพูดหน่อยนะ
โอ้ พูดคุณฟังว่าเหรอ
อ๋อ
<laughs> พูดไม่ฟังพูดทำไม <laughs> ว่าคุณไง เออนั่นแหละเอองั้นก็ซื้อมาเลยนะ
โอเคไม่ก็ฟังความคิดเห็นคนอื่นด้วย
ขอไปสีตัดอ่ะ
FC ลองคอมเมนต์เล่นๆเข้ามาดูเนาะ
อ่ะเอาไม้สี
นะครับผม
ว่า
อะไรดีล่ะ
ใช้ไม้ฝาเชอร่าสีไหนสวย
เดี๋ยวก็มี FC บอกว่านะ
แต่ว่าต้อง
นี้ตัดหมดใบไม้โอเคครับผม
ใช่ใช่กิ่งมะม่วงกิ่ง
งานเสร็จก็ตัดนะเราใช้ร่มมาก่อน
อ๋อกิ่งไม้ตัดเอาไว้หมดเนาะ
เราต้องใส่ร่มแม่ร่มมันต้องมีด้วย
แต่ว่าช่วงนี้ก็บังร่มไปก่อน
ทำงานเนี่ย
ครับผม สวยนะถือว่าโอเคแหละนะครับผม
ในที่สุดก็เชื่อมเหล็กชิ้นสุดท้ายเสร็จจนได้
เคยคาดแหละ ถ้าเราทำเล็กเราน่าจะเสียดายเนาะ
ใช่
เล็กที่เราทำกินนะ
ผมนี่แหละเสียดาย
ใช่
สำเร็จ
แต่ก็เกือบคิดผิดนะ
แต่ขอบคุณ FC ที่ บอกว่าอ๋อใหญ่ใหญ่ไปเลย
เออใช่
เออใหญ่ใจดี
จริงๆมันก็ไม่ได้ว่าใหญ่อะไรเนาะเราก็คุยตัวเองพอเห็นแล้วอุ้ย
เออ
ถ้าทำแบบขนาดเดิมนั้นนี้ออกมาน่า
เออ มันก็
จะขี้เหร่อะ
ใหญ่กว่าร้านเก่านิดเดียวเนาะ
เออ
อันนี้คือ2 เท่าแล้วเนี่ย
ใช่ ดูดีหน่อย
ครับผม เอกกี้เผยแล้วนะครับผมว่า คิดไม่ผิดแล้ว
ใช่ ที่เชื่อ FC
ใช่นั่นแหละ
แต่เชื่อ FC ได้ดีหมดเลยทุกคนเลย
ใช่ดีหมดอะ
คิดถูกแล้วที่เชื่อ FC โอ้
โอ้
ใช่ใช่
โหพี่เอก
ชื่อเรื่องชื่อเรื่องชื่อเรื่อง
ใช่
ไอ้ยา
<laughs> ชื่อหัวข้อแล้ว
คิดถูก
โอ้โห
ไม่คิดถูกจริง
แต่จริงเนี่ยเรา
ถ้าเอาแบบเดิมวันนั้นจริงเนี่ย
เห็นตรงนี้มันก็ดีมากเลยถ้าเล็กกว่านี้มัน
ออกมามันจะโอ๊ยอะไรวะเล็กเลยหลังเล็กเลย
ไม่ใช่เลยอ่ะเออ
ใช
อันนี้มันโอเคหน่อย
่
ขอบคุณ FC นะที่แนะนำมาเนาะ
ครับ ใช่
โดยเฉพาะผู้ใหญ่ใจดีที่เป็นทุนให้ครั้งนี้แกบอกว่าต้องทำใหญ่ไปเลย
ครับผม ครับ
ในแล้วก็จะอยู่อีกหลายปี โอ้โหแกพูดถูกมากเลยนะครับผม
ใช่ ทำไม่ได้ทำเล่นๆทำเอาจริงเอาจัง
จริงดิ
โอเค แล้วเผยได้ไหมว่างานพรุ่งนี้ของเราเนี่ยจะเริ่มตรงจุดไหนบ้าง
เฮ้ย
เริ่มจอกพวกนี้จอกเลย
จ๊อก
จอกเลยแล้วก็เสร็จจอกก็
ไม่รู้จะถ่ายมุมไหนดีนะคนอยู่สองคนอยู่คนละมุมกัน
ก็เดินม้วนอยู่นั่นแหละคนก็จะตามคุยด้วยไง
ไม่ เดี๋ยว
อยู่นิ่งๆ
เผย
เดี๋ยว
เป็นเปล่าเนี่ย
หน่อยเผยหน่อย
เอา
เผยแผนงานพรุ่งนี้หน่อย
พรุ่งนี้เหรอ
ครับผม
เผย
พรุ่งนี้ก็จอกเสร็จใช่ไหมจอกเสร็จ
มุงเลย
ก็จะเป็นรูปร่างคันรูปร่างปุ๊บใช่ไหมเราก็ไปหาซื้อพวกเชื้อราไงแต่งตัว
อืมเจด้าก็อาจจะได้เข้าโกลบอลเนาะ
ใช่ไหม แต่งตัว
หรือว่าไปซื้อก่อนเช้า
อือฮึ
มาแล้วทำจ็อก
ดีไหม
ก็แล้วแต่ก็ไม่ได้ว่าแต่ไม่ต้องรอผมคุณไปเลย
โอเค
ผมก็ไม่ไปแล้วไกลผมไม่
ผมไม่ชอบเดินทางอยู่แล้ว
ใช่ผมชอบอยู่สันโดษ
ครับผม
โอเค
ล่าสุดพี่บ่าวบอกว่าไม่ไป
เออ
ยังไงก็ไม่ไป
โอเคพรุ่งนี้ซื้อเสื้อแรกก่อนใช่ไหม
อาจจะ
โอเคงั้นก็ได้
ตามที่พี่เอกว่าเลย
จะเดี๋ยว
เพราะว่าเสร็จปุ๊บเลยได้แต่งตัวไงแต่งตัวอ้อมตัวบ้านใช่ไหมล่ะ
อืม
คราวนี้คุณเอ้ยคราวนี้ มันเห็นความ
เจ้าว่าคำนวณด้วยไม้ฝาประมาณสักกี่ตับ
คุณกับคุณเลย ตับหนึ่ง4 เมตรก็เอาไปเลยเอา3 เมตรก็ได้ถ้ามันไกลมันคนยากอ่ะ
ไม่สาม คนง่ายหน่อยสาม
ก็คุณหาไปเลยก็ขอบ ขลังก็ไม่ต้องใส่มันขลังอ่ะ ใส่ ข้างหน้าอ้อมตัวบ้านบนบ้านใช่ไหมล่ะ แล้วก็ใส่ข้างจอกนี่ข้างจอกนี่แล้วก็หน้าจอก
ห้าตับ
แล้วก็ ตรงนั้นด้วยตรงไอ้ น่ะสองแผ่นที่บ้านอ่ะ
ไอ้ที่ยิงข้างๆอ่ะนะ
ไหนนี่ข้างๆด้วยข้างๆด้วยข้างด้วยแล้วก็หน้าด้วย เออ
ห้าหกตับนู่นละมั้ง
ถ้าคุณอยากประหยัดคุณก็ ตอนนี้ไม่ได้โชว์ คุณใช้เชระแผ่นกระเบื้องก็ได้ แผ่นอันนี้ก็ได้
ด้านข้างเนาะ
เออ เราไม่ได้โชว์ โชว์หน้าใส่เชระเอาข้างหน้าใช่ไหมล่ะ ข้างก็กระเบื้องเอา
ข้างๆ เนาะ
ก็ประหยัดไปเยอะ ใครจะไปดูข้างๆ ล่ะ เออ เราทำประหยัดแล้วไง
แบบไหนสวยแล้วก็ประหยัดเนาะ
โอเค
ฮะ ก็เป็นการวางแผนกันนะครับ
เฮ้ย เออ <laughs> รอครับ สวัสดีครับ